ไปไหม ไป
โอ้โห
เหมือนฝนจะตกนะ
ใช่ค่ะ บ้านของเราพัง
วินปั่นออกไปข้างหน้าก่อน ไปเลยลูก ไป โอ้
อากงพาน้องไปเลยนะคะ
ไป
ดูข้างหลัง
ข้างหน้าลูก ดูข้างหน้า ดูข้างหน้าแล้ว ไป
ดูดิสิ มันก็อะไร
ช้าๆ ลูก ระวัง ระวัง มาลูก เบาๆ Stop. Speed เร็ว speed โอเค เบรก เอาไปเลย แม่ พลังเขาเยอะ พลังเยอะ อะไรนะ 4 ขวบ ไปลูก ปั่นออกมาข้างนอกหน่อย อย่าไปใกล้รถลูก เอา เอา เร็ว speed เอา spin one two three go. โอ้ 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 ว้าว เอาไป ปั่นเร็วๆ One two three go go. โอ้ ถึงบ้านเราแล้ว ครับ ระวัง ระวัง 小心 小心 回到家了 小心。看前面，看好，看前面。 ถึงแล้ว อาม่าเปิดประตูครับ บอก พูดเพราะๆ พูดเพราะๆ อาม่า开门 ยังไม่เข้าไปลูก ให้เปิดประตูให้เรียบร้อยก่อน เรียบร้อยแล้ว ไป One two three.
อากง อากงก็ไปเลย